แล้วถ้าพูดถึงเรื่องของบุญคุณกับกลุ่มนี้เนี่ยก็จะเห็นว่ามันเกี่ยวข้องกับจีนด้วย จีนเนี่ยมีส่วนในการช่วยเหลือตะวันออกกลางหลายประเทศ เพราะว่าคือไม่ใช่เพราะรักหรอก แต่เพราะว่ามันจะไปสู้กับสหรัฐได้ จะเป็นคู่ขัดแย้งกับสหรัฐก็แค่แบบศัตรูของศัตรูคือมิตรของเราทรงๆนั้น จีนมีส่วนช่วยเหลือในนั้น และจีนมีส่วนช่วยเหลือฮามาสด้วย แล้วเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงมีการหักหลัง คือข่าวนี้เนี่ยมันคือข่าวจากฝั่งไต้หวันนะไม่ได้เป็นฝั่งจากฝั่งตะวันตกที่มีการเปิดเผยอย่างทางการ เพราะตะวันตกก็คือถ้ายังไม่ได้ออกมาเป็นทางการเขาก็ยังไม่เผยแพร่ แต่ไต้หวันคือเขาจะมีข้อมูลเชิงลึก ข้อมูลจากไต้หวันเนี่ยก็คือว่า คือนายทหารช่างของจีนเนี่ยที่เชี่ยวชาญเรื่องของอุโมงค์ เพราะในอดีตเห็นว่าอ่าเวียดนามเนี่ยที่มีการขุดอุโมงค์เชี่ยวชาญเรื่องอุโมงค์ขนาดนี้ก็เพราะจีนนะ เหมือนกันกรณีฮามาสที่มีอุโมงค์ดีขนาดนี้เห็นไหมมีการก่อสร้างอย่างเป็นระบบเนี่ยเพราะจีน เพราะมีนายช่างที่เป็นนายทหารนายช่างที่เชี่ยวชาญเรื่องของอุโมงค์ใต้ดินเขามาสอนทำอุโมงค์ให้มีความเชี่ยวชาญความลึกขนาดนี้มีการสร้างออกซิเจนสร้างอากาศยังไงให้สามารถอยู่ได้ แล้วก็จัดการระบบน้ำยังไงไม่งั้นก็น้ำท่วมทุกอย่างแน่นอนฮามาสไม่ฉลาดขนาดนั้นแน่ก็ต้องมีใคร มีใครก็ไม่รู้สรุปก็คือทางฝั่งสื่อไต้หวันก็เลยเปิดเผยออกมาว่า จีนนั่นแหละฝั่งจีนเป็นคนส่งคนเข้าไปช่วยเหลือสุดท้ายที่บอกว่าหักหลังเนี่ยก็คือว่าพอสงครามเริ่มขึ้นจีนเองก็ไม่รู้นายช่างจีนคนนี้ก็ไม่รู้ว่ามันจะมีสงครามฮามาสไปเปิดศึกก่อนวันที่เจ็ดตุลาคมที่ผ่านมาเปิดศึกเสร็จ กักตัวเลยนายช่างจีนคนนี้อยากจะออกอยากจะออกไปแล้วขอกลับประเทศฮามาสไม่ให้กลับนะกักตัวไว้ให้อยู่ในอุโมงค์เนี่ยแหละแล้วถึงเวลาอนาคตจะได้ใช้งานได้เพราะแน่นอนแหละมีประโยชน์ไงคุณสามารถจัดการอุโมงค์ได้ถ้าเกิดอุโมงค์ฉันเนี่ยพังเกิดฉันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยคุณก็จะได้ช่วยฉันสร้างอุโมงค์ใหม่จะได้เป็นตัวช่วยเหลืออะไรแบบนี้ทั้งที่คนคนนี้มีบุญคุณแทนที่เกิดสงครามคุณอาจจะบอกเขาก่อนก็ได้หรือส่งเขากลับไม่มี สัจจะไม่มีในหมู่แบบนี้นะสุดท้ายกักตัวเขาไว้เพื่อเอามาใช้งานแล้วถามว่านายช่างจีนคนนี้จะกล้าหือเหรอ หือก็จบชีวิตแน่นอนคุณเรียกร้องอะไรไม่ได้ ถ้าสมมติยกตัวอย่างนายช่างคนนี้ไปอยู่กับอิสราเอล ถึงเวลาถ้าเกิดสงครามเขาก็ต้องคุ้มครองคุณให้คุณกลับบ้านได้อันนี้ไม่ได้ซึ่งกรณีนี้ก็จะเห็นว่าจีนไม่มีพูดถึงเลยเรื่องนี้ แน่นอนมันพูดไม่ได้ถ้าจีนพูดออกมาก็คือความสัมพันธ์ย่ำแย่กับแต่ละประเทศแน่ คือโอเคละจริงๆเบื้องหลังอิสราเอลก็รู้ รู้ว่านายช่างจีนอยู่ในนั้นคอยสอนทั้งอเมริกาทั้งยุโรปเขาก็รู้ไม่ใช่เขาไม่รู้เพียงแต่มันไม่ได้เปิดเผยอย่างทางการอ่ะเพราะถ้าอเมริกาพูดออกมามันก็เหมือนเป็นแค่คำกล่าวหาประชาชนทั่วไปในสหรัฐในยุโรปในไทยเนี่ย ก็มองว่าเออมันก็เป็นแค่ข้อกล่าวหาไม่ได้มีหลักฐานชัดเจน แต่ใช่มันก็มีความเชื่อน่าเชื่อถือแต่มันไม่ได้มัดจนหมดถ้าจีนออกมาพูดคือจบนะกักขังนายช่างเราทำไมนายช่างเราเนี่ยอุตส่าห์ไปสร้างอุโมงค์ให้เสียเลยอ้าวคุณไปช่วยก่อการร้ายสร้างอุโมงค์ทำไม อ้าวคุณก็บอกว่ากลัวก่อการร้ายในประเทศคุณก็ปราบเพื่อไม่ให้มีก่อการร้ายแต่คุณดันมาสนับสนุนก่อการร้ายอะไรแบบนี้จีนก็เลยไม่กล้าพูดอาจจะมีเบื้องหลังพยายามเจรจากับฮามาสหรือไม่ หรือไม่ก็โอเคแหละปล่อยไปนายช่างคนเดียวก็ให้เขาอยู่ตรงนั้นจีนก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรก็ปล่อยไปถึงเวลากลับได้ก็กลับกลับไม่ได้ก็ช่างมัน ก็ประชาชนมันไม่ได้มีความหมายอะไรมากแบบนี้หรือเปล่า เนี่ยแหละที่เรียกว่าเป็นการหักหลัง สุดท้ายก็กักขังตัวไว้เพื่อใช้ประโยชน์ให้ตัวเอง เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยอิสราเอลก็จะมีการรุกอย่างต่อเนื่อง ก่อนที่จะเกิดสงครามที่ผมเล่าไปเมื่อกี้ใช่ไหมไปกราดยิงที่ป้ายรถเมล์และไม่พอนั่นคือเหตุการณ์เดียว แล้วก็มีการยิงจรวดไปที่อิสราเอลอีกเทลอาวีฟไล่ลงมาจนถึงข้างๆ แต่ละที่เนี่ยไล่หมดโดนก็คือทั้งอิสราเอลทั่วทั้งอิสราเอลก็คือมีเสียงไซเรนเตือน คนไทยจำนวนมากยังคงอยู่ที่อิสราเอลนะ คนไทยบางกลุ่มก็คืออยากกลับดีกว่าเพื่อความปลอดภัย แต่บางกลุ่มอาจจะอยู่ ขยับไปไกลขึ้น แล้วก็มองว่าเออมั่นใจในทหารอิสราเอลนั่นแหละ มั่นใจได้ก็ไม่กลับอยู่ตรงนี้แหละ แล้วก็หลายคนก็ปลอดภัยจริงๆ แต่ก็ได้ยินเสียงไซเรนตลอด แต่ก็ในนั้นมันก็มีที่หลบภัย บ้านหลายหลังก็คือจะมีพื้นที่หลบภัย ผมเห็นที่มีสื่อไต้หวันเนี่ยเขาไปฉายที่นู่นก็จะเห็นว่าบ้านแต่ละหลังเขาจะมีห้องที่กำแพงจะหนาเป็นพิเศษ อาจจะเป็นกำแพงแบบเสริมเหล็กขนาดหนาเนี่ยขนาดยักษ์อย่างดี จะหนากว่ากำแพงปกตินะ กำแพงปกติอาจจะความหนาประมาณนี้ อาจจะสักสิบเซน แต่อันนี้คือประมาณสามสิบเซน แล้วก็ปิดประตูเวลาเกิดอะไรขึ้นก็คือจะปลอดภัยกับตัวคน นั่นคือบ้านของแต่ละบ้านนะ ยังมีเรื่องของที่หลบภัยในที่สาธารณะ เพราะว่าอดีตคือโดนมาเยอะ เนี่ยแหละเป็นเหตุผลว่าทำไมอิสราเอลต้องสร้างกำแพง ทำไมต้องสร้างนู่นสร้างนี่ ทำไมต้องมีระบบไซเรนเตือนภัย ไม่ใช่เตือนภัยธรรมชาติ เตือนภัยจากพวกนี้เลย ก่อการร้าย กลายเป็นว่าสุดท้ายเนี่ยที่สาธารณะแต่ละที่ก็จะมี มาเหมือนเหมือนเป็นปล่องหลบภัยอ่ะ คุณสามารถเดินเข้าไปข้างในแล้วก็ออก มันก็จะเหมือนเป็นชั้นใต้ดินเล็กๆ ที่แต่ละคนเอาไปเข้าไปหลบในนี้ได้ เพื่ออาจจะแบบ อาจจะไม่ได้กันเรื่องของจรวดมาพุ่งใส่ อาจจะกันเรื่องของเศษ เพราะบางคนเนี่ยเสียชีวิตจากเศษนะ อิสราเอลสามารถใช้ไอออนโดมเนี่ยต่อต้านได้ ต่อต้านเศษพวกนี้มันจะกลายเป็นเศษร่วงลงมา เศษเล็กๆมันก็อาจจะไม่เท่าไหร่ เพราะมันอาจจะเจออากาศแล้วก็เบาลงเบาลงไม่ได้หนักมาก แต่ถ้าเศษใหญ่ อากาศก็ไม่สามารถพยุงมันได้ ทำให้มันเร็วๆๆๆจนมาทุ่มกับคนแล้วสุดท้ายเสียชีวิตได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยแหละไซเรนเนี่ยมันก็ดังแทบจะทุกวัน คนไม่เป็นอันหลับไม่เป็นอันนอน ก็มันจำเป็นอะไซเรนเตือนต่อให้คุณมันตีสองตีสามเขาก็ต้องเตือนเพื่อความปลอดภัยในชีวิตคุณ แต่ก็น้อยหลังที่จะโดน เพราะว่าสามารถจัดการได้อาจจะโดนเศษโดนนู่นโดนนี่แล้วก็ต้องไปซ่อม แต่บางหลังก็คือโดนจรวดพุ่งเข้าไปเลย ก็มี อันนั้นก็น่าสงสารก็โชคร้ายมาก แต่ถ้าคุณอยู่ในหลุมหลุมหลบภัย แต่ถ้าคุณอยู่ในที่หลบภัยก็โอเคแล้ว แล้วถ้าเราสังเกตกลุ่มฮามาสแต่ละครั้งที่เขาออกมาเปิดตัวเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเอาตัวประกันออกมาปล่อย เราไม่ได้ปล่อยปกติก็ต้องสร้างภาพว่าโอ้ยตัวเองอุ้มขึ้นนู่นนี่ต้องมีการโชว์ท่า bye bye นู่นนี่นั่นผมเคยอธิบาย ผมเคยอธิบายไปในรอบที่แล้วแล้วว่า มันคือการสร้างภาพอาจจะมันมีอีกฉากหนึ่ง ที่น่าจะเป็นการบอกให้ผู้หญิงเนี่ยบอก bye bye มันมีเด็กผู้หญิงสองคนไงแล้วผู้หญิงก็งงไงว่าเฮ้ยจะอะไรอะไรมองหน้าฮามาสเลยอ๋อให้ bye bye โอเคแล้วก็ bye bye เป็นการพูดเพื่อให้ทำไม่ได้ว่าอยู่ๆเขาอยากทำอยากจะ bye bye เองไม่ใช่ แล้วแน่นอนสถานการณ์แบบนั้นกับก่อการร้ายกับคนที่แบบพร้อมจะปลิดชีพใครได้ทุกเมื่อคุณไม่ทำตามได้หรอแล้วพอทำเสร็จก็มาอ้างสร้างภาพไม่มีหรอก เวลาคุณปล่อยตัวประกันใครเขาจะมาบอกบ๊ายบายเขาก็อยากจะรีบกลับบ้านถูกไหม ถ้าเป็นประเทศปกติอิสราเอลปล่อยเชลยอะไรก็ตามเขาก็ปล่อยอ่ะคุณก็เดินไปเองเราไม่ต้องมาสร้างภาพว่าโอ้ฉันพยุงไปตอนคุณจับเข้าไปคุณพยุงเข้าไปไหมคุณดูแลเขาอย่างดีไหมไม่ใช่คุณจับไปจับแบบโหดเหี้ยมไปเลยหลายคนโดนคุณกราดจนเสียชีวิตแต่ถึงเวลาสร้างภาพได้ก็รีบมาตอนปล่อยตัวเหมือนอะไรที่ทำให้ตัวเองดูดีได้ก็รีบทำอะไรแบบนี้มันก็จะโยงมาถึงเรื่องของการปิดหน้าถ้าเราดูจากโฆษกฮามาสก็เหมือนกันออกมาประกาศข่าวทีไรเนี่ยปิดจนเหลือแต่ตาเส้นผมนู่นนี่นั่นไม่ให้เหลือแม้แต่นิดเดียวไม่ให้เห็นแม้กระทั่งแบบรอยคอรอยหนวดนู่นนี่นั่นไม่ให้เหลือแต่ตาเพราะอะไรเพราะคุณกลัวว่าเขาจะจำคุณได้กลัวว่าแบบเขาจะแยกคุณออกจากประชาชนคนธรรมดา แล้วทำไมเหลือแต่ตาล่ะก็เพราะตาแบบจะได้มองเห็นกล้องแล้วก็ มันแยกยากอ่ะคือคนแถวตะวันออกกลางทรงแขกอ่ะตาเขาก็จะคล้ายๆกันทรงแขกก็จะมีตาแบบนั้นทรงแบบนั้น ซึ่งแยกยากเนี่ยแหละอะไรก็ตามที่ทำให้แยกกับประชาชนยากเขาจะทำ มันจะต่างกับอิสราเอลนะโฆษกฝั่งอิสราเอลเขาเปิดหน้าชัดๆแล้วเขาลงพื้นที่นะฮะโฆษกปกติก็คือจะประกาศอย่างเดียวไม่ใช่โฆษกคนนี้ลงไปพื้นที่ไปถ่าย นำกล้องเนี่ยพาไปถ่ายแต่ละฉากแล้วก็อธิบายว่าคืออะไร ทำงานหนักมากโฆษกอิสราเอลคนนี้ทำงานหนักมากตรงกันข้ามกับฮามาสปิดเหลือกระทั่งลูกกระตาอย่างเดียว มันจะมีคนที่เป็นแบบเหมือนเป็นผู้นำของฮามาสที่ใหญ่สุดอ่ะอันนั้นก็จะอาจจะไปอยู่เลบานอนไปอยู่กาตาร์ พวกนั้นก็จะปลอดภัยมันไม่ได้อยู่ในกาซาไม่ได้อยู่ในปาเลสไตน์ แต่ไปหนีไปอยู่นู่นแทนให้พวกนี้รับหน้าไอ้พวกที่อยู่ตรงนี้ก็ไม่กล้าเปิดหน้าไอ้นั้นเปิดหน้าได้เพราะอิสราเอลทำอะไรไม่ได้และอิสราเอลรู้หน้าอยู่แล้วปกติพวกหัวโจกเนี่ยอิสราเอลจะมีข้อมูลไว้อยู่แล้วแต่พวกรองลงมาพวกนี้เนี่ยก็อาจจะข้อมูลไม่ครบ ยิ่งปิดหน้าก็คือยิ่งไม่โดนจับได้อนาคตอิสราเอลจะเล็งคนจะได้เล็งยากอ่าเวลาฉันยิงเสร็จฉันจะได้แฝงตัวกับประชาชนได้ ตอนออกสื่ออะไรเนี่ยจะต้องปิดหน้านั่นแหละทำให้เขาปลอดภัยก็เพื่อความปลอดภัยตัวเองไม่ได้ความปลอดภัยของประชาชนซึ่งอันนี้ก็คือผู้ชายที่เขาเลือกจะปิดหน้าให้เหลือแต่ตาแต่ถ้าเป็นผู้หญิงที่เราเห็นของคนตะวันออกกลางมุสลิมเนี่ยผู้หญิงจะปิดเหลือแต่ตาอันนั้นไม่ใช่นะไม่ใช่ว่าแบบกลัวโดนจับได้ไม่ใช่อันนั้นก็คือเป็นศาสนาอ่าเป็นการบังคับว่าต้องทำแบบนั้นเลยอ่าแต่ต่างกับผู้ชายผู้ชายไม่ทำก็ได้แต่อันนี้ทำไม่ใช่เพราะว่าโดนบังคับทำเพราะว่าตัวเองเนี่ยกลัวตาย ตรงกันข้ามนะถ้าผู้หญิงก็คือทำเพราะว่าศาสนานู่นนี่นั่นเป็นการบังคับแล้วในอีกมุมนึงเนี่ยเขาก็มีทีมปั่นหัวกลุ่มเชียร์ฮามาสแน่นอนก็ศาสนาเดียวกันที่ผมเคยบอกไปในรอบที่แล้วว่ามาเลเซียคือเยอะมาก อ่าสนับสนุนปาเลสไตน์สนับสนุนฮามาสเนี่ยเยอะมากแน่นอนเพราะเขาศาสนาเดียวกัน ไม่พอโยงไปถึงอินโดนีเซียอินโดนีเซียเป็นประเทศที่แบบมุสลิมใหญ่ที่สุดของโลกแล้วประชากรเขาเยอะมากเหมือนจะประมาณร้อยหรือสองร้อยล้านคนประมาณนั้นซึ่งส่วนใหญ่เป็นชาวมุสลิมอะไรแบบนั้นซึ่งเยอะมากจนมีนักเขียนคนนึงเนี่ยใน Twitter เขาไปจับโป๊ะได้ว่า พวกนี้เป็นคนอินโดเนี่ยกับมาเลเนี่ยพยายามจะรวบรวมคน ซึ่งแน่นอนประชากรเขาเยอะเขาผลิตประชากรเยอะมาก แล้วก็ใช้เนี่ยแหละใช้ตรงเนี้ยเป็นโอกาสในการทำลายคนอื่น พวกนี้เนี่ยก็จะมีการรวบรวมคนว่าทุกคนมาช่วยกันไปรายงาน Twitter พวกนี้จะใช้ Twitter เป็นแพลตฟอร์มหลักในการแบบปั่นหัว ในการใส่ร้ายในการทำลายฝ่ายตรงข้ามคู่แข่ง ก็คือจะบอกให้คนมากมายเนี่ยที่อยู่ในมือที่เป็นประชากรเยอะๆเนี่ยเข้าไปกดรายงานแต่ละบัญชีแต่ละบัญชีที่ เข้าข้างอิสราเอล ที่ให้ข้อมูลที่ไม่ดีต่อฮามาสต่อปาเลสไตน์ต่อให้เรื่องนั้นมันจะเป็นเรื่องจริงก็ตามนะพวกนี้ก็จะให้ไปกดรายงาน รายงานกันเยอะๆเดี๋ยวอันนี้ก็จะโดนลบเห็นไหมใช้วิธีการผลิตประชากรเยอะๆเพื่อใช้แบบนี้ ประชากรเยอะมันมีผลเพราะแบบนี้แต่คือยุคนี้มันอาจจะใช้กับพวก YouTube พวก Facebook ยาก เอา Facebook อาจจะยังได้เออแต่คือมันจะใช้กับ YouTube ยากคุณใช้กับ Facebook อาจจะยังได้แต่มันจะได้ชั่วคราว สุดท้าย Facebook ใช่ทำตามที่กลุ่มคนใหญ่ๆเนี่ยทำจริงสุดท้ายก็ต้องตรวจสอบเพราะอีกฝั่งที่โดนรายงานเขาโต้แย้งได้ เขาอุทธรณ์ได้ ก็ต้องกลับมาเปิดใหม่ คือบางแพลตฟอร์มไม่ง่ายนะถ้าคุณรายงานเขาแบบนี้สุดท้ายบัญชีคุณจะโดนปิดเองเพราะคุณรายงานมั่ว เขาจะมีโอกาสให้คุณแต่เขารายงานมั่วบ่อยเกินหลายครั้งคุณจะโดนปิดบัญชีได้ง่ายๆคือจริงๆผมก็ไม่น่าบอกแหละเพราะพวกนี้เดี๋ยวก็รู้เยอะอีกอะอะไรแบบนั้นนั่นแหละโอเคก็คือชอบไปรายงานรวบรวมคนอาศัยประชากรเยอะเข้าไป ทำลายฝ่ายตรงข้ามซึ่งนักเขียนท่านนี้เนี่ยเขาก็ออกมาบอกว่าเฮ้ยเอามาแฉเลยว่าแบบนี้มันผิดกฎของ Twitter นะผิดนโยบาย Twitter คุณไม่สมควรทำก็อยากจะให้ Twitter เนี่ยแบนบัญชีพวกนี้ที่ไปรวบรวมคนมาทำลายคนอื่นมาแบนคนอื่นทั้งที่ไม่สนความจริงอะไรเลยซึ่งอันนี้เป็นเพียงแค่กลุ่มเดียวยังมีอีกหลายกลุ่มอันนี้คือกลุ่มทำลายคนอื่นอีกกลุ่มนึงก็คือแบบปั่นหัวอ่ะปล่อยข่าวที่ว่าแบบอิสราเอลไม่ดีนู่นไม่ดีนี่เอาภาพปลอมมาประกอบมีภาพปลอมอีกหลายภาพเออผมเดี๋ยวผมจะมาอธิบายเรื่องของว่าภาพปลอมมีอะไรบ้างเขาใช้วิธีปั่นหัวแบบไหนซึ่งก็มีหลักฐานโยงไปเยอะ มีหลักฐานโยงไปเยอะโดยเฉพาะไอ้ภาพที่แบบว่าชาวยิวเนี่ยที่ผอมๆอยู่บนเรืออ่าแล้วก็มีการถือป้ายว่าโอ้ยชาวเยอรมันทำลายเราเราจะมาขออยู่อาศัยกับปาเลสไตน์พวกนี้บอกว่าเนี่ยอิสราเอลนะชาวยิวในอดีตมาขออยู่อาศัยแล้วปาเลสไตน์ก็ให้อยู่อาศัยนู่นนี่นั่นเดี๋ยวจะพาไปดูกัน